วันนี้จะมาแนะนำสามเทคนิคในการโพสท่านั่งสำหรับผู้หญิงไทยนะครับหนึ่งนะครับเราต้องนั่งให้ได้ก่อนนะครับ นั่งก็คือวิธีนั่งก็เหมือนคลิปที่แล้วนะครับ ที่บอกไปก็คือว่านั่งแค่ครึ่งก้นนะครับ ไม่นั่งเต็มก้นแบบนี้นะครับ นั่งครึ่งหนึ่งก่อนนะครับ ลองดูนั่งครึ่งหนึ่งนะ หลังเราจะตรงนะครับ เสร็จแล้วเมื่อเรานั่งได้เสร็จเราก็จะสามารถวางเท้าได้ตามที่เรานั่งถนัดนะครับ ถ้าเรานั่งไม่ถนัดให้เราลุกขึ้นนะครับ แล้วก็นั่งใหม่นะครับ สลัดเท้ายืนให้มันสบายๆอย่างนี้คือ คือทำร่างกายให้มันฟรีนะครับ แล้วก็นั่งใหม่ครับ เริ่มต้นนั่งใหม่ทุกครั้งเวลามีการเปลี่ยนท่าโพสต่างๆนะครับ ให้เราขยับทั้งตัวนะครับ เราอย่าขยับแต่ แต่ขยับเท้าหน่อยขยับแต่เท้านี่ครับ เราให้เรายกก้นนิดหนึ่งขยับเอ่อทั้งตัวตัวเราจะเป็นจะสวยนะครับ แล้วก็จะเป็นอิสระจะดูแบบฟรีๆดูสบายๆนะครับ ไม่ไม่ดูเกร็งจนเกินไปนัก แล้วถ้าเรานั่งได้นะครับ ถ้าเรานุ่งกระโปรงนะเราเราจะถูกบังคับด้วยท่านั่งแบบนี้นะครับ ด้วยท่านั่งต่างๆ ที่จะไม่เยอะมากถ้าเรานุ่งกระโปรงหรือนุ่งผ้าถุงอะไรพวกนี้นะครับ จะนั่งซ้ายนั่งขวานี่ก็แล้วแต่สะดวกนะครับ เนี่ยเท้าเราก็จะอิสระในการวางในการนั่งนะครับ ตัวสำคัญต่อมาก็คือเทคนิคที่สองนะครับ ก็คือการวางมือ การวางมือผมแนะนำแบบนี้ให้คิดง่ายๆแบบนี้นะครับ ให้วางบนตักเลยครับ เดี๋ยวผมนั่งแบบตรงๆนี้ก่อนเนาะ ให้วางบนตักนี้นะครับ แต่เทคนิคทริคนะครับ ก็คือว่าอย่าวางเท่ากัน อันนี้คือวางเท่ากัน มันจะดูไม่สวยอะแค่นั้นแหละ แล้วก็วางไม่เท่ากันนะครับเนี่ยเอานี้อีกมือข้างหนึ่งวันนี้ ไม่ให้มันเท่ากัน ให้มันดูมีระยะนิดหนึ่งนะครับนี่มันจะดูสวยเลยในทันทีนะครับ ท่าต่อมานะครับที่จะแนะนำก็คือการประสานมือนะครับ นั่งแล้วก็ประสานมืออย่างนี้ ถ้านั่งกับผู้ใหญ่นะครับ นั่งประสานมือ ถ้านั่งกับผู้ใหญ่ให้หงายมือมือนี้ลงนะครับ ให้หงายให้หงายมือข้างนี้ขึ้น แล้วก็วางเข้าไปอย่างนี้นะครับ ประสานแบบอย่างนี้นะครับ แต่ถ้านั่งคนเดียวเราสามารถจะคว่ำมือได้ ท่านี้มันจะดูมีอำนาจทรงพลัง แต่ถ้าเราหงายมือนิดนึงนะครับ เราจะดูอ่อนน้อมถ่อมตนจะดูเป็นผู้หญิงไทยน่ารัก โดยเฉพาะถ้านั่งกับผู้ใหญ่ที่เขาเป็นผู้ใหญ่กว่านะครับ เราจะดูน่ารักเลยนะครับ แค่คว่ำมือกับหงายมือนะครับเนี่ยมันจะทำให้เราบุคลิกเราเป็นอีกคนหนึ่งไปเลยนะครับ และวิธีการวางอีกทางอีกอีกวิธีนะครับ แนะนำต่อเลย เมื่อวางบนตักอย่างนี้แล้วนะครับ วางข้างนี้แล้วนะ เอามือข้างหนึ่งนะครับ มาวางประกบ เราไม่ได้มาวางอย่างนี้นะครับ ตรงกลางไม่เอา มาวางบนตักอีกข้างหนึ่ง วางบนตักอีกข้างหนึ่ง หงายที่ เห็นไหมครับ วางบนตักนี้ คว่ำสิ แล้วที่สำคัญครับ เครื่องประดับเราต้องให้เห็นด้วยนะครับ เอาข้างนี้สิ ข้างนี้สิ สามารถจะทำได้ทั้งสองข้างเลยนะครับ แล้วก็วางให้สบายนะ ไม่ใช่ไม่ใช่นั่งแล้วเกร็งอยู่ตลอดเวลาไม่เอานะครับ เราเอาแบบสบายๆเลย นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเทคนิคสุดท้าย เทคนิคนี้ผมใช้ บอกนางแบบหลายๆคนนะครับ ว่าให้ฝึกอย่างนี้ครับ ฝึกกรีดนิ้ว นิ้วมือเราเราปกติแข็งๆนะครับ ให้กรีดอย่างนี้นะครับ กรีดกรีด เห็นนะ พอเรากรีดนิ้วเป็นนะครับ นิ้วเราจะเป็นอย่างนี้ครับนี่ ลักษณะอย่างนี้นะครับ นี่คือการกรีดนิ้ว ลองไปฝึกดูนะครับ คือการกระจายนิ้วอย่างเป็นธรรมชาติ ถ้ามันไม่เป็นธรรมชาติก็สลัดสลัดแล้วก็บิดบิดตัวเองนิดนึงเพื่อให้ กล้ามเนื้อเราคลายตัวนะครับ แล้วก็วางใหม่ นะครับ กรีดนิ้ว นิ้วต้องกรีดกลายนะครับ ต่อเลยนะครับ เมื่อนิ้วเรากรีดกลายแล้วปลายเท้าครับ โดยเฉพาะผู้หญิงนะครับ ให้เรา นั่งหรือยืนเนี่ยประหนึ่งว่าเราสวม ถุงเท้าเอ่อรองเท้าส้นสูงอยู่ตลอดเวลานะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะ ตัวเท้าครับ เราต้อง ต้องอย่างนี้ตลอดครับปลายเท้าต้องชี้ตลอด เหมือนว่าเราสวมสวมเอ่อ รองเท้าส้นสูงตลอดนะครับ นิ้วกรีดกลายนะครับ ปลายเท้าชี้ เนี่ยจำง่ายๆอย่างเงี้ยครับ นิ้วกรีดกลายปลายเท้าชี้ แต่ต้องชี้อย่างเป็นธรรมชาตินะครับ ไม่ใช่ชี้แบบโอ้โหเกร็งซะ ไม่สวยนะครับ ลองดูครับ ลองฝึกดูนะครับ ยังไงก็ ฝากกดติดตาม Subscribe ไลค์แชร์ด้วยนะครับ จะนำเทคนิคพวกนี้มาเล่าให้ฟัง เรื่อยๆครับ สวัสดีครับ